ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะเมื่อนี้สิมาซ่อมแซมต้นไม้ค่ะนะคะ มันตายค่ะสองต้นอยู่ระหว่างระยะนี้มันตายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะมาซ่อมแซมนางนะคะ ต้นไม้ที่ได้มากก็คือต้น ชะมวงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ ชะมวง นี่ ชะมวง สมโมงค่ะ ภาษาอีสานก็เอิ้นมาสมโมงค่ะ ภาษาไทยก็เอิ้นชะมวงค่ะ นะคะสามต้นค่ะแต่มันตายสองต้น นะคะ ปลาเสือมาใส่มันเป็นแถวของมันนะคะ อยู่แถวของมันหาบน้ำมาพร้อมแล้วค่ะ อ่ะขุดขุดขุด ตรงปะนี่ อ่ะตรงตรง ว่าจะใส่ต้มปลาค่ะ ต้มปลาต้มกระดูกอ่อนหมู ต้มปลา ต้มไก่ เปรี้ยวๆช่ำๆสันดี คิดว่า ยอดอ่อนทานได้ ว่ามีอหย่างมากมายค่ะขุดขุดถมถมขุดขุดถมถม วิธีการเด้อพี่น้อง ถ้าหากมันขดแบบนี้ตัดถิ่มเลยนะคะ เนี่ย หากมันขด ขดอยู่ใต้ถุงแบบเนี้ย ตัดถิ่มเลย เดี๋ยวเอามีดก่อน ตัดหากถิ่มเลยค่ะ ตายก็สร้างค่ะ ตายก็เลี้ยวไปค่ะ นี่ เรียบร้อย ตายก็แล้วแต่คุณค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องไม่ตาย นะคะ คุณจะต้องรอดชีวิต แล้วก็อยู่ต่อไปค่ะ เจริญเติบโต ให้ฉันได้กินค่ะ เรียบร้อยค่ะ รดน้ำไปหนึ่งขัน สองขัน พอ ลุ้นต่อไปค่ะ สรุปฝนบ่ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย แม่นฝนสิตก ฮ้องมาบึมบั่มบึมบั่ม ขุดๆ ถมๆ ค่ะพี่น้อง บ่ต้องดูแลอิหยังมากมายค่ะ ได้กินหมากคือเก่า ได้กินยอด ได้ผลผลิตคือเก่าค่ะ ขุดๆ ถมๆ โอ้ย รากติดนะคะ ตัดรากทิ้งเลย ตัดฮากถิ่มค่ะ ให้ปรุงฮากใหม่เอา หดน้ำค่ะ เรียบร้อยพี่น้อง 5 นาทีสองต้น นี่ปลูกง่ายๆ ค่ะ บ่ต้องพิถีพิถันหยังค่ะ ขุดหลุมแล้วก็ฝังลงไป หดน้ำแค่นั้นค่ะ ต่อจากนี้ก็ปล่อยค่ะ นี่ ปล่อยไปค่ะ แล้วแต่นางสิดำเนินชีวิตของนางนะคะ เดี๋ยวนางก็จะเจริญเติบโตของมาเองค่ะ ของนางเองค่ะ ขุดๆ ถมๆ ขุดๆ ถมๆ แล้วก็ได้กินเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวมื้อรุ่นจะไปซื้อผักติ้วค่ะ มาปลูกให้มันเป็นแบบว่าเป็นสายเนี่ย มันตายสองต้นค่ะ ก็เลยเอาแบบว่าชะมวงมาใส่นะคะ ต้นชะมวงหรือว่าใบส้มโมงบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ พูนค่ะ มีหม่องหนึ่งอยู่หม่องพูนอีก เฮาจะไปซามกันทั้งเทิงนะคะ ไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่ฉันตัดต้นผักอีหุ่มถิ่ม เอาอินทผลัมมาใส่แล้วค่ะ หม่องนี้ มีอินทผลัมนะคะ แล้วก็หลุมนี่ค่ะ นี่ หลุมซึ่งแบบว่ามันว่างค่ะ มันตายเนาะ เฮาก็สิซ่อมแซมลงไปค่ะ นี่ตัดต้นผักอีหุ่มถิ่มค่ะ อ๋อ อันนี้ก็มีอินทผลัมแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่มีอยู่ มีอินทผลัมอยู่ค่ะ โอ้ กะซั่นกะสิบ่ใส่ นี่ นึกว่าบ่มีอินทผลัม มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ เสียหญ้าออกจักหน่อยก่อน อ๋อ อันนี้มีอินทผลัมแล้วนะคะ มีอินทผลัมอยู่ นี่หลุมนี่บ่มี หลุมนี่น่าจะบ่มี มันตรงกับหลุมนั่น หลุมใดอีกที่บ่มีนะคะ จะมีอยู่หลุมหนึ่งที่ขาดหายไป น่าจะเป็นหลุมนี้นะคะ ที่บ่มี นี่ หลุมนี้บ่มีพี่น้อง ยับมาพี้ ยับมาพี้บาดนี้ ตรงนั้นมีอินทผลัม ตรงนั้นก็มีอินทผลัมแล้ว ตรงนี้บ่มีอีหยัง เดี๋ยววัดก่อน ระยะห่างก่อน ระยะห่าง เอาเสียมมา เอาเสียมมา อ่ะ เอาตรงนี้ละ หมอลำตกงานพี่น้อง อยู่นำธรรมชาติ ปลูกต้นไม้อยู่นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปลำก็เฮ็ดเกษตรค่ะ ใช้ชีวิตแบบหรูหราบ่ได้ดอกค่ะ อยู่แบบบ้านๆ นี่ วิธีการที่ถูกต้องก็คือฉีกนะคะ แกะถุงนี่เห็นบ่ ฮากมันขดแล้วพี่น้อง ฮากมันขด ตัดฮากถิ่มค่ะ ตัดฮากถิ่มเสียให้ต้นไม้ของเฮาเจริญเติบโตเร็ว นี่สับฮากถิ่มเลย เนี่ย ฮากมันน่ะ ฮากขดก้นถุง รากขดก้นถุง ตัดทิ้งเลยค่ะ อย่าไปสนใจ จะได้โตไวๆ เดี๋ยวก็แตกรากใหม่ค่ะ ไม่แตกรากก็แค่ตายแค่สองอย่างแค่นั้นค่ะ เทคนิค ถ้าแตกรากใหม่ก็รอด หรือถ้าไม่แตกใหม่ก็ตายค่ะ จบ จบข่าว จบข่าว แคร์ทำไม เสร็จ ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง นี่โอ้ยอินทผลัม อินทผลัมของอีฉัน เดี๋ยวคุณผู้ชมเบิ่งนะคะ เดี๋ยวหดน้ำก่อน ปลูกใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปลูกใหม่ค่ะ เนี่ย เพิ่งปลูกตอนโควิดนี่ เพิ่งปลูกตอนโควิดรอบที่ผ่านมารอบสองนี่ค่ะ นี่น้อยๆอยู่ค่ะ หญ้าท่วมมันเนาะนี่ อันนี้นึกว่าบ่มี ว่าจะเอามาใส่แล้วนี่ นี่ มีอยู่นี่ เห็นบ่ เห็นต้นบ่ค่ะ อินทผลัมค่ะ อันนี้คือปลูกใหม่ๆค่ะ หญ้าท่วมมันนะคะ อันนี้ปลูกตอนโควิดรอบแรกนี่ นี่ อันนี้คือปลูกตอนโควิดรอบแรกนี่ ได้แค่นี้แล้วค่ะ โควิดรอบแรกนะคะ ประมาณปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งได้เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ แซมกันไปอยู่สารพัดนี่แหละค่ะพี่น้อง ฮกๆนี่แหละ ก็บ่เป็นหยังค่ะ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สว่างสว่างออกเนาะ นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ก็อินทผลัมเด้นี่ น้อยๆเนี่ย เนี่ย มันหงำเนาะ ก็เลยมาต้องมาตัดใบกล้วยออก เดี๋ยวมื้อรุ่นจะมาทำความสะอาดบริเวณนี้ ตัดใบกล้วยออกให้นางนะคะ อ่ะ พี่น้อง ไปเลยละเด้อพี่น้อง บัดนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง เดี๋ยวทำงานต่อก่อนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องสุผู้สุคน คิดฮอดพี่น้องค่ะ